ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรเลย
นั่นสิโอ้ย
เกมมีเยอะแยะแต่แบบ ไม่น่าเล่นสักเกม เกิดมาไม่เคยเจอเกมที่เป็นเออไม่เคยถูกใจผมเลยนะผมบอกเลย
ดูสิมีแต่เกมพิกเซลเสียตังค์โอ้ย
เอาเป็นว่าเรามีแต่เกมตีรันฟันแทงฆ่ากันดูดิดูดิครับท่านผู้ชม
นั่น
เอองั้นเรามาเล่นผมว่าเรามาเล่นเกมปลูกผักดีกว่า เกมปลูกผัก
เกมปลูกผัก
โอ้จะได้ฝึกบ้าง วีเลฟาร์มไทยสบอโอ้
โอ้ยเยอะแยะ มีของคนไทยด้วย
นี่แหละนี่แหละดูรูปสวยกราฟิกใช้ได้เราต้องเล่นโอ้
โอ
โอ้
้
ภาพสวยไก่สมจริงต้นไม้สมจริง
ใช้ได้ดิ ไม่ต้องรีรอแล้วล่ะ
อืม
กราฟิกแบบนี้
นั่นดิ จำได้ว่าเกมนี้มันเคยให้ซื้อไม่ใช่เหรอ จำได้ว่ามันต้องซื้อสิบบาทแต่กูไม่โง่หรอกนะกูจะเล่นฟรีแล้วกัน
ใช่
เย้ โหลดเลย อืม เล่น
อุ้ยโหลดเป็ดเร็ว
โหลดเสร็จแล้วโอ้ยเรา ตัวเปิดเต็มจอ หุยตัวไหนม่วงม่วง
อุ้ยอุ้ยตาควาย
โอ้ย
อ๋อ
สคริปต์เลยนะเฮ้ยลืมลืมดูฉากโอ้พลาดเลย โหผมว่าเหมือนพลาดส่วน
โอ้จบการคนรีบอ่ะโอ้โห ฟรีเวอร์ชั่นออกจากเกม
เหมือนเราเหมือนเราพลาดอะไรไปนะครับผมผมขอใหม่แป๊บ เราต้องดูนะครับ
อ๋อ
มอ
ไม่น่ามันลุงแถวบ้าน <laughs>
เฮ้ย เฮ้ยมีผู้นำฉลาดเหมือนกับควายเลย
เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อืมมันบอกให้เอาปุ่มโอ้
อุ้ย ปลาทองปลาครับปลานิล
ปลาหลิมปลาหลิมไหมอ่ะในน้ำเนี่ย อุ้ยไก่ดำ
เขาบอกไก่ดำนี่เนื้อ
พร้อมกับลูก โอ้โหเกมอย่างนี้สิไม่ต้องตีรันฟันแทง ใช้เนี่ยครับ
นั่นสิ
ดูท่านผู้ชมฟังเพลงแล้วดูรูปสิครับสงบไหมครับ
ไทยฟาร์ม
ไทยฟาร์ม
เกษตรกรไทยใช้ชีวิตพอเพียง
เกษตรกรไทยใช้ชีวิตพอเพียงเริ่มเลย มี Facebook ด้วยนะโอ้ผมผมไม่ได้กดไปติดตามเขาเลยเนี่ย แต่เขาจะให้ผมกดติดตามหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวจบคลิป เดี๋ยวจบคลิปเราเข้าไปติดตาม
คำเตือนหากออกจากเกมโดยยังไม่บันทึกข้อมูลจะสูญหายด้วยโอเคสวัสดีหลานชายนี่ลุงเรียกมาวันนี้เนื่องจากลุงมีธุระที่ต่างจังหวัดซึ่งลุงจะไปนานเออไปตายที่ไหนก็ไปเลยสักประมาณสามเดือนโอ้ไม่ต้องกลับมาละ
โอ้ ประมาณสามเดือนโอ้โห
มึงไปที่ไหนมาเนี่ยระหว่างนี้ลุงอยากให้เองช่วยดูแลบ้านและสวนของลุงหน่อย อ่าลุงได้เก็บคู่มือทำเกษตรไว้ในบ้านแล้ว อื้อหือมึง
ถ้าเองติดขัดขึ้นมาก็ให้อ่านคู่มือนะ
ถ้า เออมันทำบุญแบ่งปันสิ่งของให้ผู้อื่นบ้างเออโอเค
งั้นผมยกไล่ให้เขาหมดเลยครับลุง
เออโอเคผมยกต้นไม้ยกที่ดินยกลุงให้เขาด้วยเลยแล้วกันแถวนี้คนกันเองท่านั้นห้าห้าห้าอุ้ยด่ากูไอ้ห้าเอ้ยมึงเป็นลุงกูเฉยๆนะด่ากูห้าเหรอฮะอะโชคดีนะลุงไปแล้วเออ
ไม่ไปลุง
กดเตียงเพื่อบันทึก
กดที่เตียงเพื่อบันทึก โอ้กดเพื่อดูวิธีการเล่น
เพื่อเก็บอาหาร โอ้ ออกจากบ้านปุ่มนี้ ก็เป็นเกมเรียบๆง่ายๆนะครับ บอกเลย
ได้ครับ
อู้มีเงินตั้งร้อยห้าสิบบาท โอ้
วิธีเล่น
วิธีเล่นไม่ต้องดูเราเกษตรกรไทยต้องทำเป็น
โอ้พระมาบิณฑบาต
ดูเจ้า
เสร็จสิ้นการตักบาตรใช่ยังไม่เอาอะไรให้
เอาอะไรให้อ่ะเอาอาหารไก่ให้มึงละกัน เอาอาหารไก่นะครับตุชอบอาหารไก่ไหม เอ้ยหรือตุยังตัวไม่โตเอาปุ๋ยละกันอะไรเนี่ย
What the fuck
เอ้ยไม่มีอะไรให้เลยไปไกลๆส้นตีนเออขอบคุณ โอ้โห
อายุวันโนสุขังพลัง
ท่องอย่างพร้อมกัน ปุ๋ยนี่ก็ไม่ใช้ ทำไมจอมันส้มๆอ๋อมันอาจจะยังเช้าอยู่ จอมันก็เลยส้มๆโอ้โห ไปโรงพยาบาลเลยแล้วกัน ขอถุงยางอนามัยฟรีก่อนแล้วกันนะที่สถานีอนามัยเอ้าโอ้ย เฮ้ยขอมาใช้กับนางพยาบาลเลยแล้วกันเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวติดเลทคลิปนี้เหมาะกับเด็ก เออตรวจร่างกายเออตรวจหัวใจผมผมขาดแคลนผมพิการครับผมขาดแคลนเนื้อคู่มาตั้งแต่กำเนิดเออ แน่ใจเหรอคะว่าจะทำการสแกนแล้วโอ้แน่ใจสิครับคุณหมอร่างกายคุณแข็งแรงนี่โอ้แต่ผมรู้สึกไม่ดีเลยครับ
ว่า
เออผมรู้สึกขาดอะไรไปอะครับผมรู้สึกขาดคุณหมอไม่ได้เหมือนขาดยาเฮ้ย แน่ใจโอ้คุณหมอไม่เล่นด้วยเลยผมไปละอ่ะที่จริงผมก็ไม่ใช่อะไรนะครับผมหาปุ่มออกไม่ได้อ๋อนี่ไง กลับไปฟาร์ม เฮ้ยมีต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวหน้าตามบักกล้วย
เอาปุ๋ย ปุ๋ยใส่ ปุ๋ยใส่ยังไงปุ๋ย ปุ๋ยใส่ทำอะไรไม่เป็นเลย
ผมว่ามันต้องตัดปากถุงก่อนนะ
เออเออนั่นดิหรือเขาให้ใส่ทั้งถุง เออเหมือนกับอาหารใน เซเว่นแกเวฟทั้งถุง อ่ะงั้นเราต้องกลับมา back to basic ดูวิธีการเล่น วิธีการเล่นการปลูกผัก
การปลูกผักและ
เออและไม้ยืนต้นการเลี้ยงสัตว์ กูเลี้ยงสัตว์เลยแล้วกันนะ อ่ะคุณดิโน่การเลี้ยงไก่ต้องให้อาหารไก่โอเคเหมือนกูไม่รู้อ่ะโอเค เลี้ยงไก่ให้อาหารไก่
อ้าวนี่ไง
อ๋อ อ๋อ
อ้าว
อ๋ออ๋ออ่ะแดกซะแดกแล้วก็รีบตายตายกลายเป็นอาหารซะนะ เออ เฮ้ย แล้ววิธีการปลูกต้นไม้ล่ะ อ่ะวิธีการปลูกต้นไม้การปลูกผักและไม้ยืนต้น แปลง แปลง
แปลงปลูก
ปลูกผัก
เอ้ยผักว่าพืช
พืชอ๋อมีช่องการปลูกสิบหกช่องโอ้โห
และมีเม็ดพันธุ์ให้เลือกลูก
เยอะกว่าทีวีแล้วเนี่ย ทีวีแถวบ้านผมก็มีแค่สองก็มีแค่ช่องเดียวครับช่องคอชออะไรนั่นแหละเออ
อืม
นี่เปิดมาก็มี intro เพลงละเออมีเมล็ดพันธุ์ให้เลือกปลูกแต่ตอนนี้เขายุบไปแล้วใช่ไหมช่องนั้นนะโอ้โหเสียดายว่ะอุตส่าห์เป็น เอฟ ซี
ปีชนิดคือกะหล่ำปี
ให้ปลูกสี่ชนิดบะฟัก กะลำหัวบะแตง ฟ้าทลายโจรปลูกมาทำไมฟ้าทลายอ๋อใช้เป็นยารักษาอาการป่วย กูนึกว่ายิ่งกินยิ่งป่วย
อืม
การกินอาหารและรักษาอาการป่วยโอเคอันนี้ยังไม่ต้องปะเราไปเลยดีกว่า
การหลัก
แปลงโอ้โหนี่แล้วแปลงปลูกผัก
โอ้ my god
เมล็ด นี่เหรอ กูจะใส่
ทำไมคุณไม่ปลูก
อ๋อหูละต้องทำแบบนี้เหมือนฮาเวดบูนอุ้ยเล่นยากชิบหาย นี่ไงต้องโบะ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 มันก่อนต้องเอาขาโบะมาโบะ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 มันก่อนแล้วก็เอาเมล็ดนั้นใส่มาฟัก
โอ้ โอ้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 
ฟักหมายถึงมาฟักนะครับ อ้อมาแตง
โอ้สมจริงสมจริงสมจริง
โอ้ยแล้วก็ฟ้าทลายโจรโอเค
โอ้โอ้โอ้
เสร็จแล้ว ออก ไม้ยืนต้น
ไม่ให้น้ำมันเหรอคุณไม่ให้น้ำมันเหรอ
เออใช่ลืมว่ะโอ้คุณนี่ฉลาดนะ
อ่าอยู่แล้ว
เออลูกหลานเกษตรกรอย่างพวกเราก็ต้องทำสวนเป็นนะครับ
อืม
โอ้ยมันเหนื่อยจงเหนื่อยจังอะไรอ่ะเหนื่อยเหนื่อยพักก่อนก็ได้อ่ะ โอ้ยเขาบอกว่าให้บันทึก บันทึกเข้านอน
เข้านอนเข้านอนเข้านอน
เอออันนี้แหละ
วันที่หนึ่ง เอา อี พี หนึ่ง
คาดว่าคงไม่มี อี พี หน้าแล้วครับเกมของเราเนี่ยโอ้ยมาอีกละ
อืม
เอ้ยขอทานมาขอทานอีกละ อุ้ย มีไข่ไก่
อุ้ยไข่
เอามืออ๋อหยิบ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  มือ
อ่ะทำไมหยิบได้แค่อันเดียว
มือมือหยิบ
เอาใส่ตะกร้าไหมครับเอาใส่ตะกร้าไหม
มือ เอาใส่ตะกร้าเหรอเออไอสัตว์เอ้ยนี่ไข่เราหายหมดเลยนะเนี่ยโอ้เย็ดเข้ โอ้ผมไม่ได้เอาไข่ใส่ตะกร้าบ้าไปแล้ว เอ้ย เก็บอาหารที่กินมีอันเดียวแหละ ไข่ยังไม่ได้ต้ม โอเค ไอสัตว์แล้วกูจะทำอาหารยังไงเนี่ย
เออไงเออ
เฮ้ย
ไง
เฮ้ย
ผมว่าเราต้องไปเที่ยวที่หมู่บ้านซะละไม่ไม่อยู่ละ
เออ
ไปชุมชนหน่อยสิ
ซื้อปลา โอ้บ่อปลาก็ไม่มีอะไรงั้นเราไปซื้อปลามาเลี้ยงดีกว่านะ ร้านอาหาร
<laughs>
โอ้ยไม่เป็นไรยังไม่หิว วันที่สอง
นี่คือร้านอะไรอ่ะ ไอ้ยอันนี้ร้านผักแน่เลย
เออ อันนี้ร้านซื้อสัตว์ ซาวะ
สาวอื่น
โอ้เป็นเจ๊กแน่เลยต้องการอาหารไก่สูตรพิเศษ ไก่ลือ ไอสัตว์นี่ผมไม่ได้มีปัญหาทางการอ่านหนังสือนะครับ เออสวัสดีไม่ทราบว่าต้องการเมล็ดผักชนิดไหนเฮ้ย ผมเหมาหมดเลยเออ
เดี๋ยวใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าซื้อหมด
คนมันรวยอะนะ อ๋อไม่ต้องทำอะไรแล้วเราก็ไปนอนเลยแล้วกันนะ
ซื้อมามันต้องสิบห้าต้น <laughs>
รีบโตไวๆนะจ๊ะเออให้น้ำตั้งแต่เช้า อ่าไม่เหนื่อยเลยเว้ยตัวเราวันนี้ ปรุงปุ๋ยนี่ก็ใส่ไปเลยเออใส่เออใส่ปุ๋ยยังไง
ทำไมใส่ปุ๋ยไม่ได้
เออนั่นดิก็เล็งออกจะแม่นทำไมใส่ปุ๋ยไม่โดนวะ อ๋อ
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 ลองใส่ปุ๋ยดิ
ใส่ปุ๋ย อ๋อมันต้องอ๋อมันต้องต้นพวกนี้ต้องใส่น้ำก่อนใส่ปุ๋ยนะครับ
อ่า
โอ้โหนี่กูทำไม่ทันอะไรนี่ก็ดึกแล้วเหรอ
ป่วยแค่แค่
ป่วยแค่แค่
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสาม อันนั้นก็เป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับเป็นโปรแกรม TikTok เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับบ้าหรือเปล่า เออเอ้ยหน้าตาคุณคุณ ขอขอซื้อป๋า ป๋าขายแฮม ตรวจร่างกาย เออสิบบาทผมไม่มีอะครับ เงินของคุณไม่พอคุณหมอนี่ก็ใจดำจังเลย ผมอุตส่าห์จะรับเป็นภรรยา แต่ไม่เป็นไรนอนเปล่าๆก็หายเอ้ากูหายแล้วเหรอ
แต่หมอเขา
เอ้า
แต่หมอเขารักษาให้ฟรีเลยนะเมื่อกี้
เอ้ยจริงเหรอผมไม่ทันอ่านโอ้โหใจดีว่ะ สวัสดีมีอะไรให้ช่วยไหม ไม่มีหรอกครับวันนี้ผมแค่อยากมาเห็นหน้าคุณหมอเท่านั้นเองนะครับผมไปแล้วครับเพื่อผมมาเอากำลังใจไปทำงานครับ อุ้ยเกษตรกรไทย สู้เพื่อเอาเงินไปสู่ขอ เออ โอ้ยไข่ไก่เปิดตะกร้า หยิบไข่ใส่ตะกร้า เฮ้ยรีบกินกินซะนะรีบไข่ไข่แล้วก็รีบตายตายซะ
แล้วถ้าเราปล่อยไข่ไว้มันจะเกิดลูกไหม
เราต้องเอาไข่ไปขาย เห็นไหม โอ้ยทำอย่างนี้เป็นได้เงินตั้งแต่เช้าละ ทำแบบ
โอ้ โอ้ซื้อปลาซื้อปลาซื้อปลา
โอ้ซื้อป๋าเอา เออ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 เฮ้ยสปอนเซอร์เข้ เยอะจัง อืม ซื้อป๋า
ซื้ออะไรบอก
เออ เออ
ลองคลิกที่หลุมสิ
สวัสดี เออเออเออ อันนี้เขาเป็นคนรับซื้อของแน่เลยร้านนี้เขาไม่ได้ขายปลานี่ร้านขายเมล็ดพันธุ์อันนี้ร้านขายตุ๋ย
ลองไปที่ร้านอาหารสิ อ่ะซื้อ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 
ตังค์จะหมดแล้วโอ้แค่อาหารไก่วันวันกูไม่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะนอน
นอน
โอ้ ผักพวกนี้เมื่อไหร่จะโตเนี่ย
แม่งไม่ทำอะไรละ เฮ้ยเริ่มโตแล้ว
มันโตตรงไหนก็เท่าเดิม
หรือว่าเราต้องใส่ปุ๋ย
เฮ้ย อัดปุ๋ยเข้าไป เฮ้ยเออปุ๋ยหมดปุ๋ยหมดเลยเหรอ
อ้าวปุ๋ยหมดปุ๋ยหมด
เออ
เฮ้ยปลูกทีเดียว
เฮ้ยค่าแรงก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้บอกเลยว่าชีวิตการเป็นเกษตรกรไทยที่ไม่ขยันนี่อยู่ไม่ได้นะครับ
นั่นแหละ
เฮ้ย
แล้วเมื่อไหร่ไก่เราจะมีเยอะกว่านี้เนี่ยจับไปกินสักตัวดีไหมเนี่ย
เฮ้ยแค่นี้ก็เหนื่อยไอตัวละครกูนี่ก็สับปอยเหลือเกินไอสัตว์เฮ้ย
เฮ้ยยังมีป่าแล้วไอ้ดู
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
อุ้ย
อ๋อปลานี่มันจะออกมาเองเหรอ
มากับน้ำกับฝน
อันนี้เป็นแบบอันนี้คลิปเราจะมีสาระครับเหมือนกับเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงสอนไว้ไงครับคุณนิโรจำได้ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่อยู่อาศัยหนึ่งส่วน เออ แล้วก็อะไรไม่รู้กี่ส่วนผมไม่รู้นะ แต่นี่ครับเลี้ยงไก่บนเลี้ยงไก่บนเอ่อบ่อปลานะครับพอพอเราให้อาหารไก่ใช่ไหมครับพอไก่ขี้ก็เป็นอาหารปลาแล้วเราก็กินปลาต่อเออสรุปก็คือแดกขี้ไก่เออ เย็ดเข้ ปลาก็ยังไม่โตเลย หยิบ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 จับไก่หยิบจับไก่ โอ้ย
เกมนี้มันสุดยอดไปเลยนะ
เออนะครับสอดแทรกเศรษฐกิจพอเพียง โอ้ยมึงจะป่วยแล้วเออไม่เป็นไรคุณหมอเขารักษาฟรีแบบ
อุ้ย <laughs>
รักษาฟรีโอ้โอ้
หกสิบบาทอะ
หกสิบบาทเลยผมไปผมไปตายที่บ้านดีกว่า
รักษารักษา
ผมไปนอนตายที่บ้านดีกว่า
แล้วรักษาพี่หนอ
ถ้าชอบเกมนี้ให้คะแนนห้าดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้พัฒนาผมให้แน่นอนแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
ยกเลิก
หมาส้นตีนอะไร
โอ้ยต้องไปหาหมอแต่เช้าไปหาหมอ
หมาส้นตีนอะไรทุกวันเนี่ย เฮ้ย
ต้องไปหาหมอไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
ไม่ไหว
ตังค์ไม่มี โอ้ย เราต้องหยิบไข่ใส่ตะกร้า
สงสัยป่วยเป็นโควิด
กูจะตายก่อนไหมเนี่ยเอ้ยทำไมเสียงตึกตึกอะไรไม่รู้อ่ะ กูว่า
เออกูว่าละ
พ่อมึงเออเฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวอะไรโอ้ยโอ้โอ้เขารักษาให้ฟรีหรือกูตายแล้วเกิดใหม่แล้ววะเนี่ยเกมเนี้ย
<laughs>
อันนี้เป็นคน
ขายไข่ขายไข่
รับซื้อผลิตภัณฑ์
ขายไข่ ทำไมเข้าไม่ได้ร้านยังไม่เปิด
ร้านยังไม่เปิด ร้านเมล็ดพันธุ์
ยังไม่เปิดโอ้โหปีเช้าเกินไปก็ไม่ดีนะเนี่ย
อุ้ยท่านผู้ชมดูดิเริ่มโตแล้วอุ้ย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  โอ้สักวันเราจะต้องเป็นเศรษฐีให้ได้เลย
อืมผมจะเป็นเศรษฐี
คุณคุณไหม
ไม่คุ้น
เราจะต้องเป็นราชาแห่งเกษตรกรไทยให้ได้เลย แต่ว่าไปอาหารนี่เราก็ไม่เคยกินเลยนะ
กินทำไมมันไม่มีที่ทำอาหารให้อ่ะ
เออ วันนี้อารมณ์ดีวันนี้ไปเลี้ยงฉลองหน่อยดีกว่ามีอะไรให้เรากินบ้างเนี่ย เออร้านสีวันโภชนายินดีต้อนรับค่ะอาหารถูกปากราคาย่อมเยาผมซื้ออันนี้แหละ ขนมขนมยี่สิบบาทโอ้
ยี่สิบบาท
บ้าหรือเปล่า
ซื้อน้ำเปล่าไปกินก่อนแล้วกัน
น้ำเปล่า
เอ้ยซื้อเท่าไหร่
น้ำนี่มันน้ำสปอนเซอร์หรือเปล่าเนี่ยอ๋อน้ำเก๊กฮวย
ไอ้โดไอ้โดฟังไอ้โดฟังแล้วนะ
ฮะ
ข้าวผัดไม่ข้าวเก๊มันน่ะแม่งถูกกว่าขนมอีก
เออ จากประเทศจีนเลยเนี่ยข้าวที่เป็นเม็ดเหมือนยางน่ะ โอ้ โอ้ยคนมันจนซื้ออะไรไม่ได้เลย เฮ้ยไข่หายไปไหนอ่ะ
คุณเก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ
รีบๆซื้อซะรีบๆซื้อซะ มันจะเก็บได้อย่างนี้อ่ะ
อ้าว แล้วไปดึงออกทำไม
โอ้ มันเก็บได้แล้ว ประโท โบะโบะโบะ
ปลูกกะหล่ำปี
รับเนี่ยพืชเศรษฐกิจ แต่ในหลวงสอนให้เราปลูกหลายอย่างนะเราอย่าปลูกอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยอย่าปลูกอย่าปลูกพืชเชิงเดียวนะให้ปลูกปลูกพืชหลายเชิงนะเออเชิงเขาเชิง
นายหลวงนี่ผมได้หมายถึงรอสิบนะครับหมายถึงรอเก้า
เชิงอะไรก็ปลูกไปนะ นะครับผมหมายถึงรอเก้านะครับเออ รอเก้าก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับในการให้คนไทยใช้ชีวิตนะครับแต่ผม คือขนาดเขารวยเขาก็ยังแบบพอเพียงนะครับผมได้ข่าวว่าเขาแบบ กินอาหารแบบจานกินอาหารตามสั่งเหมือนเราแบบนี้ทุกวันเลยนะรอเก้าเนี่ย
ใช่ครับ
คุณนิโน่เคยไปเที่ยวศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงที่เชียงใหม่ไหมครับ
เคยครับ ผมบอกแล้วว่าผมไปเข้าค่ายที่นั้นครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหมเหนื่อยอีกละโอ้
เหนื่อยจังต้องไปหาเหยาะ
มึงจะมาบ่อยไปไหนเนี่ย
เรามีสปอนเซอร์จากประเทศจีน
เย็ดเก้แล้วมันก็เอาปุ่มมาหลอกกูด้วย
อืม
แล้วกูจะกดออกยังไงเนี่ย
เออ
ไอ้สัตว์เอ
เมาส์ไอ้โดมันมีปุ่มย้อนนะเมาส์ไอ้โดมันมีปุ่มย้อนนะ
้ย ปุ่มย้อนไหน นี่ไงล่ะปุ่มย้อน โอ้ไอ้สัตว์ เฮ้ สปอนเซอร์เข้าเยอะเหลือเกิน วันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
นอน
ก็หลักๆก็เนี่ยครับให้น้ำให้ปุ๋ยให้อาหารอุ้ย
ในเมื่อวันนี้ไม่รู้จะทำแล้วนอนป่วยแค่
แล้วกูก็ป่วยอีกแล้วโอ้ เย็ดเก้
นอน
โอ้มันจะป่วยบ่อยไปไหนเนี่ย
แล้วก็ไปหาหมอ
ไม่ต้องทำบุญหรอกเฮ้ยบะแตงมันใหญ่แล้วนี่หว่า นี่ก็เป็นการให้น้ำครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะถลุงมันเฮ้ยยังนี่หว่า
เอ้า
เออเอา ผักหาย เจ๊เก้ผักหายไปไหนอะ
what what the fuck
เออผักผักหาย เออ โอ้โอ้ผักหายไป แล้วเราก็มาเก็บไข่โอ้ยนี่แหละครับหลักๆก็มีเนี่ยครับชีวิตเกษตรกรไทย
หลักๆก็มีแค่นี้แล้วผมต้องเล่นอย่างนี้ไปสามเดือนเลย
เนี่ยครับเก็บไข่ เก็บไข่เก็บขี้เอาไปขาย แต่ก็เป็นชีวิตที่เรียบง่ายนะครับ ปลาที่กูก็จับไม่ได้สักตัว โอ้เย็ดเข้ เมื่อไหร่มันจะโตวะ
ปลามันเลี้ยงไงวะ
เออ โอ้ยหัวใจผมเต้นแรงทุกครั้งครับท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ หัวใจผมเต้นแรงทุกครั้งที่เห็นหมอคนนี้ครับคือผมเสียตังค์ให้
เอือ
คือผมทำงานตลอด ชีวิตเกษตรกรสอนให้ผมรู้ว่ากูทำงานหนักมา ทั้งวันทั้งปีแล้วกูก็เอาเงินไปรักษาค่าพยาบาลสรุปคือชีวิตกูไม่ก็ไม่เจริญเติบโตอะไรขึ้นมาเลย
เข้านอน <laughs> คือกูจะนอนอย่างนี้เลยเรื่อยๆไอ้เราก็นอนเรื่อยๆแล้วมาทำงานแล้ว
โอ้โหโอเค แต่แต่เกษตรกรไทยนี่ก็สงสารนะครับผมว่าน่าสงสารนะผมว่า อ่า เฮ้ยเฮ้ยต้องทำงานหนักนะครับ เออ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 
อะไรก็
เออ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 กูว่าเหนื่อยกับกดรัวนี่แหละเออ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  เฮ้ยโอ้โอ้เนี่ยชีวิตวนๆเวียนๆแบบนี้แหละครับ ขึ้นอยู่กับความภาคเพียรของแต่ละบุคคลนะครับไม่ ไม่เอาแล้วกูไม่เอาสปอนเซอร์แล้วสปอนเซอร์กูเยอะแล้ว ไอ้เหี้ย อ่ะขาย
ยาบ้ายาบ้ายาบ้า
สิบบาทสิบบาทสิบบาทอ่ะบะแตงโอ้บะแตงสาวบาทว่ะ
ยาบ้า ยาบ้า
คราวหน้าต้องปลูกบะแตงครับ
มาปลูกปะแต่งนัก
อ่ะ เฮ้ย ครับวันนี้ก็
เข้านอน
กูว่านี่ครับชีวิตเกษตรกรไทยก็วนๆเวียนๆอย่างนี้แหละครับ
เข้านอน
กูว่าก็คงจะตายกับการป่วยนี่แหละครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับคุณนิโน่ให้คะแนนเกมนี้เท่าไหร่ครับ
ได้ครับ ผมให้สิบเต็มสิบเลยครับ
ครับผมเป็น
เขาสอนให้เรารู้เกี่ยวกับการพอเพียงนะครับชื่อเกมก็บอกอยู่แล้ว
ครับ แต่กูรู้สึกว่าเงินไม่เพียงพอเลยนะครับกับการเป็นเกษตรกรเนี่ย ผมก็เป็นกำลังใจให้ผู้พัฒนาเกมนี้นะครับเออผมให้ สิบเต็มสิบเลยแล้วกันอ่ะผมชอบเกมคนไทยนะครับอืม เออก็เข้านอนเลยนะครับ อี พี ที่หนึ่งก็ได้จะเป็น อี พี เดียวนะครับเออไปแล้วครับบ๊ายบาย
บาย บิณฑบาต